หัวหน้าขามื้อเช้ามาแล้วค่ะ
เฮ้ย อะไรหนอวันนี้ <laughs> ขนมจีบซาลาเปาค่ะ ก็ เป็นขนมจีบนะคะ สักประมาณหก หกก้อน แล้วก็ซาลาเปา เป็นซาลาเปาก้อนเล็กๆนะคะ สักสามก้อน สองถึงสามก้อน ที่สำคัญคือต้องไม่มีกระเทียมเจียวนะคะ ก็ทานคู่กับกาแฟดำ ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นมื้อเที่ยงของวันที่สองนะคะ วันนี้คุณครูใหญ่จัดอาหารให้อลังการสำหรับคุณนุชพอสมควร ก็จะมีไก่ย่างข้าวเหนียว แล้วก็ส้มตำ ส้มตำนี่ก็คือจะเป็นส้มตำที่ตามชอบนะคะ เคล็ดลับ คุณครูใหญ่บอกว่าถ้าไม่อิ่มเติมน้ำ แล้วก็ให้กินน้ำให้หมดขวดนี้ ในมื้อนี้ก็จะได้อิ่ม คุณหายหิวไหมล่ะ <laughs> อืม อันนี้ก็เน้นโปรตีนนะคะกินเยอะๆแล้วส้มตำ มันเยอะไม่อร่อยเลยก็กินกับเพื่อนนะอร่อยจ้างบ้านเราจ้าง โอเคค่ะ วันนี้เห็นชุดของนุชนี่ก็รู้เลยว่าเป็นชุดอยู่บ้านนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการออกกำลังกายในชีวิตประจำวันก็คือการทำงานบ้าน งานบ้านนี่มีหลายประเภท ทั้ง กวาดบ้านถูบ้าน ล้างจาน เช็ด ปัดกวาดถูทุกอย่างนะคะ หรือแม้แต่การล้างห้องน้ำ สำหรับวันนี้จะเป็นกิจกรรมของการล้างรถ มาล้างรถกันนุชค่ะ
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm motherfucking Eagle Double G.
เย็นนี้นุชมาแนะนำอาหารไร้น้ำมันนะคะ ก็จะเป็นยำมาม่าค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีทั้งหมูยอหมูสับ แล้วก็ปูอัด ไม่อ้วนแน่นอน ที่สำคัญพร้อมน้ำดื่มนะคะ
It's the motherfucking Eagle Double G.